น้องน้ำตาล น้องสาวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ถึงจะมีดราม่าเรื่องเสียง แต่ไม่หวั่นพัฒนาตัวเองให้ดีเรื่องการแสดงค่ะ ถือว่าสุดยอดและทำได้ดีมากจริงๆ แอดมีคลิปบรรยากาศของน้องน้ำตาล บนเวทีการแสดงคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกมาฝาก เอฟ ซี กันด้วยนะคะ ก่อนจะไปชม ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับช่องโตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
คุณแม่จัดงานวันเกิดให้คุณตาได้เลิศที่สุดเลยอ่ะ
แววหวานก็อย่าชมแม่เกิน เดี๋ยวคนแถวเนี้ย จะเป็นเบาหวานน้ำตาลขึ้น ความดันโลหิตสูงช็อกตายไปซะก่อน
นั่นปากหรือโถส้วมยักษ์ คำพูดคำจาเหมือนพวกช็อกกะรี
คุณแม่คะ
เชื่อไหมหญิงแถว
มันว่าเราเป็นช็อกโกแลตเหรอแม่
ช่างเขาเถอะลูก เขาจะเรียกเราว่าอะไรก็แล้วแต่ ขอแค่คุณตาชื่นชมเรา แค่เนี้ย แม่ก็พอใจแล้วจ้ะ
เอาล่ะ ไม่อยากต่อปากต่อคำกับอีพวกลูกเมียน้อย ชายใหญ่ชายพัด อย่าอยู่ดึกนะลูก รีบกลับไปนอน
พี่อย่าเพิ่งไปสิคะ หนูอ่ะได้ยินคุณสิงโตพูดเมื่อเช้าเนี้ยพรุ่งเนี้ยจะไปรับคุณนายลินดาที่สนามบิน จนงานจัดเสร็จหมดแล้วจะเพิ่งมาทำไม เอาจริงๆปะอีลินดานี่มันไม่ต้องมาก็ได้ปะพี่ มา
โอ้ย ก็คงกลัวคุณตาลืมหน้าละสิ คิดอยากจะมาแบ่งสมบัติ พวกนางบำเรอทำตัวสูงส่ง
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับคุณป้า
ขอตัวก่อนนะครับคุณน้า
แม่คะ เราจะเอายังเราจะเอายังไงกับอีนางลินดาปากแดงอะไรเนี่ยดี ทำยังไงดีแม่
ช่างมันเถอะลูก เออ แววหวาน จำไว้นะ เราอ่ะก็เป็นลูกหลานของท่านรัตนชาติเหมือนกับพวกมันนั่นแหละ อย่าไปเก็บเอาคำของอีสมหญิงมาใส่ใจ เพราะเราอ่ะมีศักดิ์มีสิทธิ์เหมือนกันทุกอย่าง
แม่คะ แต่อย่าลืมนะคะว่าโรงงานไม้สักของคุณปู่อะที่เชียงใหม่อะแม่ เราต้องได้ครอบครองนะแม่
ได้แม่ไม่ยอม มันจะต้องเป็นของเราลูก
มันจะต้องเป็นของเราค่ะ
แม่จะเลิฟเชียงใหม่ เราจะต้องไปเชียงใหม่
โอเคแม่
มันจะเป็นของเราค่ะ
แต่ก่อนแต่